สวัสดีครับคุณพัฒครับ
สวัสดีค่ะ
ธุรกิจของคุณพัฒที่จะมาเสนอ Shark วันนี้คือ
Genius School Thailand ค่ะ เรา
Genius School Thailand หรือว่าโรงเรียนอัจฉริยะนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเราเชื่อว่าเด็กทุกคนคืออัจฉริยะค่ะ คุณชาคริต
ขอบคุณครับคุณพัฒครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทัชนันท์คงวณิชกิจเจริญค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นุกูลลัคนานุกูลครับ
และผมเอ็มณัฐพงษ์แถลงกิจครับ พวกเราเป็นทีม Founder ของ Genius School Thailand ครับ
ค่ะ จุดเริ่มต้นของ Genius School Thailand ค่ะ การที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งประสบความสำเร็จได้เกิดจาก สาม เสาหลักด้วยกันนะคะ ก็คือพ่อแม่ ครู และสังคมค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องการที่จะสร้างสังคมนะคะ ที่จะทำให้เด็กเติบโตมาอย่างแข็งแรง โดยที่ได้รู้ตัวตนจริงๆว่าพวกเขาเป็นใคร เราจะไม่ตัดสินปลาด้วยการให้เขาไปปีนต้นไม้แข่งกับลิงค่ะ และนั่นคือความเชื่อของเราที่เราเชื่อว่าเด็กทุกคนนะคะ สามารถเติบโตบนเส้นทางของตัวเองได้อย่างสวยงามค่ะ
Genius School Thailand นะครับคือศูนย์ฝึกอบรมคุณพ่อคุณแม่และคุณครูนะครับเพื่อนำสิ่งเหล่านี้ไปต่อยอดให้กับเด็กๆถ่ายทอดให้กับให้กับคนรุ่นใหม่ของประเทศเรานะครับเรานำเอาหลักการนี้ร่วมกับสถานทูตฟินแลนด์มาปรับใช้ให้เข้ากับวัฒนธรรมไทยของเรานั่นเองนะครับ
เมื่อคุณครูนะคะ หรือพ่อแม่เนี่ยได้ผ่านการอบรมจากเราแล้วนะคะ เราจะร่วมลงทุนนะคะ เปิดโรงเรียนรูปแบบใหม่ขนาดเล็ก ให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูที่อยากจะส่งต่อความรู้นี้ เพื่อจะสนับสนุนให้เด็กๆเติบโตขึ้นมาบนเส้นทางของตัวเองค่ะ เพราะเราเชื่อว่าเด็กๆทุกคนนะคะ มีความแตกต่างกัน เราจึงจะสร้างคอริคูลัมนะคะ หรือหลักสูตรให้เด็กแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันขึ้นตามความฝัน ความชอบ ความถนัดและเป้าหมายในชีวิตของเด็กแต่ละคนค่ะ
ครับผมในอีกห้าปีข้างหน้านะครับเรามีฝันว่าเราจะเทรนคุณครูคุณพ่อคุณแม่อย่างน้อย หนึ่งพัน คนนะครับเพื่อให้ หนึ่งพัน คนนี้ไปถ่ายทอดสิ่งดีๆต่างๆไปช่วยค้นพบหาตัวตนแลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆให้กับเด็กเอาสิ่งที่เด็กถนัดสิ่งที่เด็กชอบมาให้กับประเทศนี้อย่างน้อยๆได้อีก หนึ่งแสน คนนะครับจาก หนึ่งพัน ครูคุณพ่อคุณแม่ไปเป็นอีก หนึ่งแสน เด็กที่จะได้รับสิ่งดีๆจากเราไปนะครับและเราเชื่อว่าวันหนึ่งนะครับเราจะมีมาร์คซักเคอร์เบิร์กบิลเกตหรือแม้กระทั่งแจ็คหม่านะครับจากประเทศไทยที่เกิดในประเทศไทยและไปโด่งดังในเวทีโลกได้นะครับ
เพราะความเชื่อของเราครับไม่มีเด็กคนไหนที่ไม่อยากเรียนรู้เพียงแต่วิธีการเรียนรู้ของเด็กแต่ละคนแตกต่างกันดังนั้นคนที่ควรเข้าใจที่สุดคือคุณพ่อคุณแม่และคุณครูหน้าที่ของเราคือจะพัฒนาคนเหล่านี้เพื่อให้เขาเป็นเส้นทางที่สวยงามเพื่อให้เด็กๆทุกคนเติบโตบนเส้นทางของเขาครับ
ครับผมวันนี้นะครับเราจึงอยากกราบเรียนเชิญคุณช้างนะครับให้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมไทยนำสิ่งดีๆเหล่านี้มาเสริมสิ่งที่มันมีอยู่แล้วในประเทศเราให้ดีขึ้นขึ้นไปอีกนะครับเปิดทางเลือกใหม่ๆโดยการเราขอเงินแปดล้านบาทแลกกับหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทโฮลดิ้งของเรานะครับ
ถามนิดนึงครับว่าตอนนี้เราได้มีการ สอนหรือว่าเปิดโรงเรียนไปจริงหรือยังครับ
เราได้เริ่มสอนแล้วค่ะ เราเริ่มทำมาแล้วหนึ่งปีนะคะ
ครับ
ในหนึ่งปีแรกเนี่ยสิ่งที่เราทำคือเริ่มลงทุนจากการสอนครูแล้วก็ผู้ปกแล้วก็ผู้ปกครองก่อนค่ะ ตอนนี้เราได้เปิดโรงเรียนแล้วสี่ที่นะคะ โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนต้นแบบของเราอยู่ที่หาดใหญ่ค่ะ ชื่อ The Buddy Genius School ค่ะ
เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็จะหลักสูตรไม่เหมือนกันแล้วแต่ความชอบของผู้ปกครองถูกไหมฮะ
จริงๆแก่นของมันทุกที่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าหลักสูตรความไม่เหมือนกันจะอยู่ที่เด็กแต่ละคนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเวลาเราเริ่มอะค่ะ เราจะเริ่มจากการสัมภาษณ์เด็กก่อน สัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่ก่อนว่าเขารู้ไหมว่าจริงๆแล้วอะตัวตนความถนัดความชอบเขาคืออะไร
เอ๊ะทำมานานยังครับ
ปีกว่าๆค่ะ
แล้วทำไมคุณถึงคิดว่าเขาต้องมามาหาคุณอ่ะคุณเป็นปรมาจารย์หรือไง ทำไมทำไมคุณคิดว่าคุณปปีเดียวสามารถ train ครูได้ไปหาทุกคนต้องเข้ามา Genius School อยากรู้
ครับอยากให้พี่บีแชร์
เพราะ
pain point หน่อยครับ
เพราะในมุมนี้ครับคือเราเห็นแล้วว่าเริ่มจากเริ่มจากสิ่งแรกที่เราเป็นครับเราเป็นในฝั่งผู้ประกอบการแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าน้องๆที่ค่อยๆทยอยโตขึ้นมาเนี่ยเขากว่าจะเจอตัวตนตัวเองมันใช้เวลานานมาก
ไม่อันนี้เป็นความรู้สึกของคุณไง
ใช่ไหมครับ ครับผม
แต่ทำไมเขาต้องเชื่อคุณอ่ะ
อืมทำไมเขาต้องมาเรียนกับเธอ
ทำไมคุณพูดอะไรก็ได้ทำไมผมต้องเชื่อคุณทำไม
อืม
คือเราเริ่มต้นจากการเป็นเราเริ่มต้นจากการเป็น
ผมต้องเดินมาหาคุณ
mentor เป็น mentor ให้กับเจ้าของกิจการค่ะ โดยใช้ศาสตร์ที่ในเรื่องของการเข้าใจตัวตนค่ะ
คุณคุณ co อะไรกับอะไรที่ฟินแลนด์ได้ป่ะมี co อะไรกับ
เรา co กับบริษัทหนึ่งที่ได้รับการที่ได้รับการส่งเสริมจากสถานทูตฟินแลนด์ให้นำหลักสูตรของฟินแลนด์กระจายออกไปในทั่วโลกค่ะ
สถาบันอะไรป่ะ
เอาเป็นว่าคุณมาจากฟินแลนด์แต่ไม่รู้ว่าฟินจริงหรือเปล่านะ คือดิฉันขอคอมเมนต์ชัดๆเลยนะคะดิฉันเนี่ยเป็นคนเป็นแม่ลูกสอง
ครับ
นะคะลูกดิฉันสองคนเนี่ยเกิดมาจากการอุ้มบุญที่อเมริกาของคุณเนี่ยดิฉันสนใจ แต่ดิฉันมีความรู้สึกว่าวันนี้ที่คุณมาพูดเนี่ยคือคุณพูดแบบ theory หมดเลยคือเขาเรียกว่าทฤษฎี
ครับผม ครับผม
เราไม่รู้ตกลงคุณสอนอะไร
ครับผม
ดิฉันกับสามีเนี่ยคือถ้านั่งฟังกันอยู่อย่างเงี้ยสนใจ
ครับผม
สรุปสั้นๆเลยนะ
ครับ
ดิฉันคิดว่าดิฉันไม่ซื้อ แต่จะส่งคุณเบนจามินสามีไปเรียนก่อน และถ้าใช้ได้ซีซั่นหน้าคุณกลับเข้ามาขอบคุณค่ะ
เงินแปดล้านบาทเนี่ยจะเอาไปทำอะไรฮะ
เริ่มต้นเลยในจากหนึ่งปีที่เราทำมาเรารู้สึกว่าสี่ล้านบาทเราจะนำมาเพื่อที่จะเอ่อ scholarship
ให้
ให้กับ
เป็นทุนการ
เป็นทุนการศึกษา
เป็นทุนการศึกษาให้กับครูประมาณยี่สิบท่านค่ะแล้วแล้วอีกสี่ล้านเนี่ยเราจะเอาไว้ที่ตอนสนับสนุนในการเปิดสาขาเพิ่มแล้วก็ในส่วนของ
ศึกษา
marketing เพิ่มเติมค่ะ
เอ๊ะ base base นี่กรุงเทพหรือ base หาดใหญ่ครับตะกี้ที่พูดว่ามี
เบสตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพครับ
อยู่ที่กรุงเทพแต่
ในการ train นะครับ
ครับในการ train
มีสาขา main อยู่ที่หาดใหญ่
ใช่ครับ
ทำไมฮะ
ครูคนแรกที่เราเห็นศักยภาพของเขาสูงสุดเขา base อยู่ที่หาดใหญ่ค่ะ
อยู่ดีๆคุณอยู่กรุงเทพ ไปเห็นครูที่หาดใหญ่
มันเป็นมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าชะตาฟ้าลิขิตมั้งคะอยู่ดีๆวันหนึ่งเราก็มีเพื่อนแนะนำเขาให้พบกับเราตอนในร้านกาแฟร้านหนึ่งค่ะ ตอนที่เขาขึ้นมาทำธุระใน
แสดงว่าอันนี้มันเกิดขึ้นโดยบังเอิญ
เอ่อหลังจากที่เราประกาศตัวออกมาครับว่าเราเริ่มทำ Genius School ว่าเราเริ่มมองหาคุณครูที่จะเข้ามาร่วมกัน
เอางี้แล้วกันนะครับ คือเอิ่มผมเนี่ยต้องบอกว่ามันอาจจะเร็วเกินไปที่ผมจะเข้าใจด้วยเวลากำหนดนะครับ แต่ว่าเอิ่มต้องบอกว่าอันเนี้ย เป็นไอเดียที่ดีอยากให้ลองทำต่อไปนะครับ แต่ผมเองเนี่ยอาจจะต้องขอผ่านนะครับ เพราะว่าผมผมคิดว่าผมไม่สามารถช่วยอะไรคุณได้
ธุรกิจเนี้ยที่จะทำเป็นธุรกิจเนี้ยมันน่าจะเกิดจากความบังเอิญนิดนึงมันไม่ได้เกิดทั้งหมดด้วยแต่อยากจะขยายต่อซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแต่แปดสิบล้านตอนนี้ที่มาขอเนี่ยคิดว่ายังยังยังมากเกิน
เพราะว่าทางเราเนี่ยจริงๆแล้วมีการ
ไม่เป็นไรไม่ต้องให้
หมดเวลาอธิบาย
ครับ ก็เช่นกันครับ
คุณหมอ
ผ่านครับ
คิดว่ามูลค่าคง นึกไม่ออกว่า แปดสิบ ล้านมาจากมาจากตรงไหนด้วยด้วยรายได้กับอันนี้นะครับ แต่ว่าก็เรื่องการศึกษาก็ดีครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ตัวผมก็คิดว่ายังเร็วไปนิดนึงนะฮะก็อาจจะขอผ่านแต่ว่าคิดว่าผมก็พอรู้จักครูที่ที่เชี่ยวชาญทางด้านฟินแลนด์เหมือนกันเดี๋ยวแนะนำให้นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
สู้ๆนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เจอกันซีซั่นถัดไปนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอ๊ะบอกบอกให้เขาไปแล้วเขาไปเลยอ่ะเนี่ย
ก็เขา genius ไงเขารู้